วันนี้เราจะซุปหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อซุปหน่อไม้
หน่อไม้
วันนี้กินหน่อไม้ค่ะทุกคน พ่อบ้านก็ทำการ เพิ่นก็สิเคี่ยนหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะไว้ถ้าซุปบะแลงนี่ล่ะบะแลงเฮานี่ล่ะสิซุปมื้อนี้ล่ะจ้ะ แซ่บๆ งาที่เราคั่วแล้วเราจะตำให้มันละเอียดก่อนนะคะทำไมมืดจังเลยเอานี้ออกหน่อยจ้ะ จากนั้นเราก็ เอาหน่อไม้ที่เฮาเคี่ยนไว้เด้อจ้ะเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนดีๆแล้วเราก็ต้ม ใบยะนางเนี่ยค่ะใบยะนาง เนี่ยค่ะ เนี่ยแหละจ้ะ เราก็จะซุปหน่อไม้นะคะ จากนั้นเราก็เอา พริกใส่นะจ๊ะพี่น้องพริกใส่ โอ้ยคือมืดแท้เอามืดมืด พริกใส่หอมที่เราหั่นไว้นะคะหอมแดงหอมแขกจ้ะหอมแขกมันจะถือกันกับซุปหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ จากนั้นเราก็ เอา ผงนัวใส่จ้าอันนี้สูตรของเราสูตรอีสานแท้ๆดีจ้ะบ่ จะไม่ใส่น้ำมะนาวนะคะทุกคนจะไม่ใช้มะนาวจ้ะ แล้วก็ปลาร้า เราก็เอาน้ำปลาร้าใส่นะคะทุกคน ใส่อีกหน่อยนึง แล้วค่อยปรุงใหม่โอเคพอแล้วก่อน2 ช้อนนะคะ น้ำใส่เทน้ำใส่ น้ำใบยะนางนะคะ จะทีนี้ก็ โคเลโคเลโคเลยั่วยั่วยั่ว ให้มันแซ่บด้วยจ้าพี่น้องให้มันแซ่บ นี่ค่ะเป็นแต่แซ่บบ่จ้าเบิ่งไงเบิ่งไง เครื่องปรุงก็บ่มีหลายเฮ็ดบ้านนอกบ้านนอกเฮาล่ะชีวิตบ้านนอกเฮาก็กินแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ซุปหน่อไม้กันนะคะ โคเลโคเลเรามาชิมดูสิ อร่อยไหม เอามาชิมดูสิจ๊ะ ชิมดู เอาไหมคะชิม แม่ชิมก่อน รสชาติเป็นไงบ้าง เอาน้ำปลาร้าใส่นิดนึง อันนี้เราจะไม่ทำเค็มนะจ๊ะเด้อเพราะว่า หมอให้ไม่ให้กินเค็มจ้ะ ค่ะ ปลาร้าใส่ ยั่ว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  แซ่บๆนัวๆไม่เผ็ดไม่เค็มจ้ะแล้วก็ไม่เปรี้ยวเพราะว่าเขาเฮ็ดแบบสูตรอีสานของเขาจ้ะพี่น้อง ยั่ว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 นี่ค่ะขึ้นมาเบิ่งดูนี่มันจะแซ่บบ่พี่น้อง ซุปหน่อไม้เด้อค่ะเด้อเอาผักมาเบิ่งแน่พ่อบ้านเอาผักมาให้เบิ่งแน่ เอาผักมาตั้งนี่ดู เอามีแค่นี้ติผักก็ได้ ซื้อมาหลายๆ มีแค่นี้บ่ เออ อันนี้ใบ เขาเรียกต้นอะไรนะ
กระชาย
กระชายจ้ะ ต้นกระชายอ่อนๆ นี่นะคะ เราจะมาแกะกินข้างในเขานะคะ แล้วก็ผักกาดหินด้วยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้ะ อันซุปหน่อไม้ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ยั่วๆ จ้า